กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ RaxyS ครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการแนะนำสถานที่แต่ละสถานที่ในการฟาร์มของแต่ละ world นะครับ เป็นแต่ละ dungeon นะ ก่อนอื่นเลยนะครับ หลังจากที่ว่าเราออกมาจากเมืองตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น dungeon ที่ 1 ของ world ที่ 1 นะครับ จะเป็นเลเวลที่ 1-4 นะครับ จะเข้าตรงนี้ได้เลยหรือมากกว่านั้นก็เข้าได้นะครับส่วนทางต่อไปนะครับ เราจะไปทาง dungeon ที่ 2 นะครับ ซึ่งทาง dungeon ที่ 2 นะครับ อยู่ก็ใกล้ๆกันเลยครับ ฉีกทางขวานิดนึงครับ เดินตามทางขึ้นมา จะเจอไปตรงนี้ครับ ต้องการเลเวลอยู่ที่ 4 นะครับ ตรงนี้ นี่อัตรา drop ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ drop ของสีม่วงประมาณ 6% นะครับ ต่อไปครับทาง dungeon ที่ 3 ครับ ตรงมาเลยครับตรงนี้ เมื่อเราเดินตรงมานะครับ เดินมาจนถึงสะพานที่ว่ามีคนผมแดงๆอยู่ตรงนี้ซ้ายมาครับตรงนี้ ต่อมาครับเมื่อเลี้ยวซ้ายครับ เจอตรงนี้ครับ เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ หลังจากที่เราผ่านประตูมาแล้วนะครับ เราจะมาเจอกับฝูงนกนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราเดินตรงมาเรื่อยๆอาจจะเจอตรงนี้นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายของที่เราเดินมาผ่านมานะครับ ตรงนี้ครับจะเป็น dungeon ที่ 3 นะครับ ต้องการเลเวลอยู่ที่ 7 นะครับ ซึ่งสามารถดูรายละเอียดได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ กดตัว V ขึ้นมานะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้นะครับ กดตัว V ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะดูว่าแต่ละ dungeon เนี่ยมีอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ dungeon ที่ 2 จะ drop อย่างนี้ dungeon ที่ 3 จะ drop อย่างนี้นะครับ ต่อมาครับ dungeon ที่ 4 นะครับ เราจะต้องออกมาทางขวาตรงนี้นะครับ เมื่อเราออกมาผ่านทางขวานะครับ เราจะเจอกับคล้ายๆเป็นเหมือนว่าหินเป็นอุโมงค์ซุ้มเล็กๆนะครับ ตรงนี้ให้เราเดินผ่านมาครับ เราจะมาเจอกับฝูงปูนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมี dungeon ที่ 4 ตรงนี้นะครับ นี่เลย ต้องการเลเวลอยู่ที่เลเวล10นะครับสำหรับเลเวลที่ 5 นะครับ เราต้องผ่านข้ามสะพานมานะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็เดินข้ามสะพานอีกสะพานหนึ่งนะครับ เมื่อเราข้ามสะพานมาแล้วนะครับ เราจะพบเจอกับประตูที่เป็นสีดำนะครับ ให้เราเดินเข้าไปที่ประตูนั้นเลยครับ ตรงนี้ นี่ครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับ เราจะเจอเป็นเหมือนในถ้ำนะครับ เป็น dungeon เล็กๆซึ่งให้เราเดินผ่านไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจอะไร เมื่อเราเดินผ่านขึ้นมานะครับ เราจะเจอกับประตูอีกประตูนึงครับ ให้เราเดินกระโดดออกไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เดินออกมาปุ๊บ เราจะเจอกับ dungeon นะครับ Grave Tower Dungeon อยู่ตรงนี้นะครับอ๋อแล้วก็ลืมอธิบายไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของจุด checkpoint อย่างนี้นะครับ น้องๆนะครับ สามารถเดินผ่านได้เลยนะครับ อย่างนี้ครับ พอเมื่อเราผ่านปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นจุดแบบนี้นะครับ บอกมาในแผนที่ว่าเราเหยียบ warp อยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งเราสามารถ warp ไปได้เลย ในมือนะครับ จุด warp จะอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณทางด้านซ้ายของ Pet Master นะครับ ต่อไปเราไปดูกันที่ world ที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับสำหรับการย้าย world นะครับ น้องๆจะต้องขึ้นมาบนแท่นตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินเข้ามานะครับ แต่น้องๆต้องมีเงื่อนไขนะครับ ก็คือต้องผ่าน dungeon สุดท้ายของ world แต่ละ world นั้นก่อนนะครับ เมื่อเราเข้ามาใน world นี้แล้วนะครับ เราจะต้องลงมาข้างล่างนี้ครับ โดดลงมาข้างล่างเลยนะครับ อันนี้ teleport เราต้องเดินเลี้ยวขวามาจาก teleport นะครับ โดดลงไปเลยครับ ใครที่มีสัตว์เลี้ยงก็กด Z ขึ้นมาได้เลยนะครับ สัตว์เลี้ยงตรงนี้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ท้ายคลิปนะครับ ว่าสัตว์เลี้ยงวิธีหาก็คือหายังไงนะครับ เมื่อเราเดินผ่านสะพานไม้ตรงนี้มานะครับ ให้เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ จะเป็นเนินสูงนิดหน่อยนะครับ จะมี dungeon ที่2-1อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องการเลเวลอยู่ที่ 15 นะครับ โอเค dungeon ต่อมานะครับ เราจะต้องย้อนกลับมาทางเดิมครับ แต่เราไม่เลี้ยวซ้ายมานะครับ ทางนี้เราต้องเลี้ยวขวาไปนะครับ เมื่อเราเลี้ยวขวามาแล้วนะครับ ให้เราเดินตรงมาเรื่อยๆเลยครับ เดินตามทางขวานะครับ ไม่ต้องเดินตามทางซ้ายลงไปหรือว่าลงไปยังไง นี่ครับ เดินตรงมาเรื่อยๆครับ จนเรามาเจอกับ3แยกตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเลี้ยวขวาครับตรงนี้ ตอนนี้เหมือนจะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับน้องๆ มันจะเป็นทางเข้ามาลึกหน่อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ dungeon ที่2-2อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีจุด warp อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกัน สำหรับจุดที่3นะครับ จะเป็นสำหรับจุดที่3นะครับน้องๆนะครับ ออกมาจากทาง dungeon ที่2นะครับแล้วเลี้ยวขวามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อน้องๆนะครับ เดินผ่านมาถึงหน้าประตูเมืองแล้วนะครับ ก็ให้เดินเข้าไปในเมืองเลยนะครับ เอาละครับ เมื่อน้องๆเจอประตูเมืองตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เข้ามาทางบริเวณทางแยกตรงนี้ที่มันเป็นซอยเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินเลาะขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้ เมื่อเราเจอกำแพงหินอย่างนี้นะครับ ให้เรา รู้เลยครับว่าตรงนี้เป็น dungeon ที่3นะครับ เราก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับจุดสูงสุดของตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราจะเจอ warp อยู่ตรงนี้นะครับ พอเราเก็บ warp เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราทำการเลี้ยวขวาออกมาตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของ dungeon ที่3นะครับ ตรงนี้จะเป็นอัตรา drop จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ของม่วง 7% นะครับ แล้วก็ของฟ้า 10% ต่อมาครับ dungeon สุดท้ายนะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราลงมาจากทางที่3นะครับที่3เลย เมื่อเราลงมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอบ่อลาวาตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเลี้ยวขวาไปครับ เมื่อเราเดินขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะพบเจอกับทางขวานะครับ ที่มันเป็นเหมือนแบบลานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ตีบอลนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายออกมานะครับ จะเจอกับฝูงคล้ายๆ Red Goblin นะครับ แต่จะเป็น Spear Goblin นะครับ ตรงนี้ครับเราจะเจอกับ Goblin Gatekeeper นะครับ ถ้าทำการฆ่า Gatekeeper ไปนะครับ โอเคมาแล้วครับ หลังจากที่เราเคลียร์ Gate Goblin ได้นะครับ ประตูจะทำการเปิดนะครับ ตรงนี้ตอนแรกมันจะปิดอยู่นะครับ เราก็เดินเข้ามานะครับทีนี้ เข้ามานะครับ เราก็จะเจอแบบ Spear Goblin นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายทางด้านขวานะครับ เราไม่ต้องสนใจเลยครับ เราวิ่งผ่านขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราขึ้นมาถึงข้างบนนะครับ จะมีจุด warp ให้ตรงนี้1จุดนะครับ และตรงนี้จะเป็นทางด้านของ Volcano Dungeon นะครับ อยู่ที่เลเวล 26 นะครับ ถึงจะขึ้นมาได้ กลับมาเมืองนะครับ เราก็จะพาไปดูที่ dungeon ของ World ที่ 3 กันต่อเลย ต่อมานะครับใน world ที่3นะครับเราจะพบเจอ dungeon อยู่ประมาณ4 dungeon นะครับทั้งหมดนี้นะ ขออภัยครับมีอยู่3 dungeon นะครับทั้งหมดนี้ dungeon แรกนะครับเมื่อเรามาปุ๊บนะครับเราโดดลงมาตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเราโดดลงมานะครับเราผ่านประตูมาปุ๊บนะครับให้เราทำการเลี้ยวซ้ายมาครับพบเจอกับเป็นแคมป์เล็กๆนะครับเดินผ่านไปเลย เมื่อเดินตรงมาอีกสักนิดนึงนะครับเราจะเจอกับ teleport นะครับซึ่งเราเก็บ teleport ตรงนี้ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ขึ้นมาจากทางด้าน teleport นะครับเลี้ยวซ้ายขึ้นมานะครับขึ้นมาข้างบนนี้ น้องๆจะสังเกตได้นะครับว่ามีซุ้ม แบบญี่ปุ่นนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วข้างในจะเป็น dungeon ที่1ของ world ที่3นะครับอยู่ตรงนี้ ต่อมาครับ dungeon ที่2นะครับน้องๆอาจจะต้องเดินไกลหน่อยครับแล้วก็อาจจะมีอาการหลงได้บ้างนะครับเพราะว่า dungeon นี้สามารถเข้าได้ถึงประมาณ3ทางเลยนะครับจะบอกวิธีที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับก็คือ วิธีแรกนะครับน้องๆสามารถ ลงมาได้โดยการที่ออกมาจากหน้าประตูเมืองนะครับ เมื่อน้องๆนะครับออกมาจากทางหน้าประตูของเมืองนะครับให้เดินเลี้ยวเฉียงขวามาหน่อยนะครับ น้องๆจะเจอกับ ตรงนี้นะครับน้องๆจะเจอกับท่อนะครับที่อยู่ใกล้ๆแบบรถขนของตรงนี้นะครับน้องๆสามารถตกลงมาได้เลยนะครับตรงนี้ นี่ครับ dungeon ที่2ก็อยู่ทางด้านใต้ดินตรงนี้นะครับ ในการเข้านะครับน้องๆก็จะต้องใช้ถึงเลเวล35นะครับในการเข้าไปอัตรา drop จะมีประมาณนี้เลยนะครับของก็จะแบบเท่อยู่นะครับน้องๆในทางที่2นะครับน้องๆก็สามารถมาได้ผ่านทางเดิมได้เลยนะครับ แต่ว่าน้องๆจะต้องเดินเลยมาอีกสักระยะหนึ่งนะครับจะเจอกับตรงนี้นะครับเป็นหลุมที่สามารถโดดลงไปได้นะครับเมื่อโดดลงไปนะครับเราจะพบเจอกับ dungeon ที่2อยู่บริเวณตรงนั้นนะครับตรงที่เมาส์พี่ต่อมาครับเดินผ่านมานะครับเดินเลยหลุมที่เราจะโดดลงไปเมื่อกี้นี้นะครับเดินผ่านมาครับจะไปเจอกับประตูแบบ เหมือนปราสาทนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเนี่ย เราจะต้อง เดินเลี้ยวซ้ายนิดหน่อยนะครับเพื่อลงไปที่หลุมกัน นี่นะครับหลังจากที่น้องๆผ่านมานะครับ พี่ได้บอกนะครับตรงนี้จะมี teleport ให้อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเดินผ่านมานะครับเราจะเจอกับฝูง raptor ครับตรงนี้ ให้เดินเลี้ยวซ้ายลงมาครับ จะมีเหมือน dungeon ลงไปเล็กๆนะครับตรงนี้ก็คือไปโผล่ที่ dungeon ที่2เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับจุดสุดท้ายนะครับ จะเป็น teleport จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับของลานโล่งตรงนี้นะครับถ้าน้องๆเห็นปราสาทนะครับให้เดินเลี้ยวขวาออกมา น้องๆจะเจอกับ teleport จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณที่เมาส์พี่อยู่เลยนะครับ แล้วก็เดินเห็นหันหน้าไปทางปราสาทนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกมาครับ น้องๆจะเจอประตูที่มันคล้ายๆกำแพงลาวานะครับ เราสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้ เมื่อโดดลงมาครั้งแรกนะครับน้องๆอาจจะมีอาการแบบ bug ๆนะครับอาจจะแบบตก map อะไรบ้างนะครับ ก็ต้องวิ่งมาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ พี่แนะนำให้ไป save ก่อนเลยนะครับตรงอันนี้จะเป็นหน้าตาของWinter Dungeon นะครับนี่ครับอัตรา drop ของแต่ละอย่างจะเป็นพวกนี้นะครับ แล้วก็ของแต่ละอย่างนะครับจะ drop ตามสายของน้องๆเลยนะครับ ถ้าเกิดน้องๆเล่นอะไร มันก็จะ drop แบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ World ที่พี่ไปได้ตอนนี้เป็น World สุดท้ายนะครับ พี่ยังไปที่ World 5ไม่ได้นะครับ พี่ขออนุญาตไปที่ World 4 ก่อนนะครับ ตรงนี้สำหรับ World 4 นะครับ จะเป็นธีมทะเลทรายนะครับน้องๆมาแล้วนะครับ น้องๆสามารถไป dungeon แรกได้โดย ผ่านทาง aura chest ตรงนี้นะครับ เดินผ่านไปนะครับน้องๆจะเห็นได้ว่าทางซ้ายจะมีแบงค์นะครับ เมื่อเราเจอแบงค์นะครับ ให้เราเดินตรงไปเรื่อยๆเลยครับ เจอกับอุโมงค์นะครับ ใน map นี้เหมือนว่าอุโมงค์จะเข้าไม่ได้เลยนะครับ ให้เราทำการเลี้ยวขวาขึ้นมาบนเนินตรงนี้ครับ หลังจากที่เดินขึ้นมาบนเนินนะครับ ให้น้องๆดูทางด้านซ้ายของน้องๆไว้นะครับ จะพบเจอกับประตู gate ขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้จะมี dungeon ที่1นะครับ world ที่ 4 ตรงนี้นะครับ ในการจะเข้าน้องๆต้องใช้เลเวลถึง 45 นะครับ ถึงจะเข้าได้นะสำหรับ dungeon ที่2นะครับ ถ้าน้องๆมาจาก dungeon ที่1นะครับ ให้น้องๆนะครับ เดินลงมานะครับ จากทางด้านขวานะครับ เมื่อเรากลับมาถึงตรงสะพานที่ว่าเราเลี้ยวขวาไปนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายแทนนะครับ ตรงนี้
ไม่ลงนะครับเจอทางที่ทางลงนะครับน้องเลี้ยวขึ้นได้ครับน้องเลี้ยวซ้ายมานะครับ
หลังจากผ่านมาแล้วนะครับ เรามาพบกับบริเวณตีบอสตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเลี้ยวขวามาครับหรือน้องๆคนใดที่แบบอาจจะเดินผิดทางก็ลองดูคลิปแล้วก็เดินตามพี่มาเลยนะครับ ตรงนี้ครับให้เราเดินมานะครับเลี้ยวขวามาแล้ว ดูตรงนี้ครับจะมีสี่แยกครับ ให้เราเดินขึ้นตรงไป หลังจากที่เราเดินขึ้นมานะครับ ให้น้องๆเลี้ยวซ้ายขึ้นมาครับ ตรงนี้จะมีทางด้านของ teleport อยู่ตรงนี้นะครับ เจอ teleport นะครับ ก็ ให้เดินมาเก็บ teleport ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้นิดนึงครับน้องๆจะพบเจอกับหลุมตรงนี้ครับ ข้างในจะเป็น dungeon ที่2นะครับของ world นี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับสำหรับน้องๆที่แบบอยากจะไปแบบเร็วๆนะครับ จะมีทางลัดอยู่ อันนี้จะเป็น dungeon สุดท้ายนะครับ จะมีทางลัดนะครับ ก็คือ น้องๆจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินไปตรงไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ หรือว่าน้องๆจะไปที่จุดเกิดของเรานะครับ ในทางตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับน้องๆนะครับ เดินมาทาง dungeon ที่1เลยนะครับ เมื่อน้องๆนะครับ สังเกตทางด้านซ้ายมี dungeon ที่1ใช่ไหมครับน้องๆไม่ต้องไปนะครับ รอบนี้น้องๆให้น้องๆนะครับ เดินไปทางด้านขวานะครับ ตรงนี้จะพบเจอกับสะพานเป็นสะพานเหล็กนะครับ ตรงนี้แล้วก็ให้เราเดินผ่านสะพานเหล็กไปนะครับ ตรงข้างหน้านะครับ จะเป็นบริเวณที่มีบอสให้เราตีได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้มาตีบอสนะครับ เราเข้า dungeon นะครับ dungeon เป็นพีระมิดนะครับ ซึ่งสามารถเข้าได้โดยการที่ว่าผ่านตรงนี้ไปนะครับ แล้วน้องๆก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปนะครับ ตรงนี้
นี่ครับตรงนี้ครับก็จะมีปุ่มพวกกินสีครับนะครับจะเป็นพวกอะไรสีเขียวที่เราตีแล้วจะระเบิดนะครับ
ตรงนี้ครับน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนแท่นอะไรสักอย่างให้ขึ้นได้นะครับแล้วน้องโดดไปทางด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ เมื่อโดดขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องรอให้มันถึงจุดสูงสุดนะครับ เมื่อน้องๆนะครับใกล้จะถึงจุดสูงสุดนะครับ น้องๆก็จะเป็นเจอกับเหมือนแบบหลังคาสังกะสีสักอย่างหนึ่งนะครับ น้องๆกระโดดขึ้นมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วให้น้องๆนะครับ เดินเลี้ยวซ้ายขึ้นมาครับ จะพบเจอกับทางด้านของเป็นธงสีแดงครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ ตรงนั้นจะเป็น gate ในการเข้า dungeon สุดท้ายของ world ที่ 4 นะครับ นี่นะครับหน้าตาจะเป็นพีระมิด dungeon นะครับ ตรงนี้จะมีคนหัวเหลืองๆยืนอยู่ ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม บ๊ายบาย ได้มาถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอแล้วนะครับ มีหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมปล่อยทิ้งไว้ให้ก็คือว่าการจะได้สัตว์เลี้ยงแบบนี้นะครับขึ้นมาขี่เนี่ยต้องทำยังไงใช่ไหมครับ ก็คือ world แรกนะครับ ถ้าเราทำการนะครับกดตัว U ขึ้นมาครับ มันจะโชว์เป็น quest ขึ้นมานะครับ ว่าเราจะมี quest อะไรบ้าง หรือว่ากดทางด้านขวาของมุมจอก็ได้นะครับ แล้วก็น้องๆนะครับหาที่ว่า side quest นะครับ จะเจอคำว่า defeat 1,000 elite Brown Wolf น่าจะใช่นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ภายในป่าเนี่ยน้องๆจะต้องไล่ฆ่านะครับจนครบ 1,000 ตัวนะครับ น้องๆก็จะได้สัตว์เลี้ยงหน้าตาเท่ๆแบบนี้มาขี่นะครับโดยการจะใส่นะครับน้องๆจะได้เป็นแบบแบบนี้มานะครับ นี่แบบนี้มานะครับแล้วน้องก็กดใช้ equip เลยครับ แล้วน้องกด Z ขึ้นมาครับแล้วน้องก็จะได้ขี่ได้สัตว์เอาไปขี่เล่นกันแล้วครับทีนี้